อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
ไปด้วยคน
จริงๆก็ป๋าสวัสดีครับ เดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ไปหาก๋วยเตี๋ยวไก่แถวบ้านกินกันดีกว่าครับ อย่าลืมนะบ้านผมเนี่ยอยู่แถวถนนหทัยราษฎร์นะ เห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ริมถนนริมทางเนี่ยร้านข้างทางเหมือนเดิมร้านธรรมดา ไม่ได้หรูหราไฮโซ ไปกินกัน ไม่เคยกินเหมือนกันร้านนี้ลองไปชิมดูว่ารสชาติเป็นไงโอเคไหมใช้ได้ไหมไปครับขับมาแล้วเจอถนนไทยรามันเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปผมเห็นมันเขามีอยู่ร้านหนึ่งอยู่ตรงต้นซอยเนี่ยเลี้ยวไปหน่อยนึงอยู่ซ้ายมือ ไม่เคยชิมเหมือนกันเดี๋ยวไปลองกินหน่อยวันนี้เป็นไงแต่ช่วงนี้กรุงเทพอากาศดีจังเลยชอบ ถึงร้านแล้วอยู่ข้างหน้านี่เองเดี๋ยวจอดรถก่อนครับเนี่ยร้านอยู่ข้างหน้านี่เองเห็นไหมเลี้ยวเข้าถนนไทยรามันมาหน่อยเดียวเองถึงแล้วเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันก่อนครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่ตรงริมถนนไทยรามันนะครับ เข้ามาจากปากทางไทยรามันหน่อยนึงนิดเดียวอยู่ซ้ายมือสังเกตดูง่ายๆร้านนี้เขามีที่นั่งอยู่ริมถนนนี่แหละริมทางโอ้ที่เลือกไปก้อนๆเลยนะวันหนึ่งนี่ใช้กี่น่องเลยพี่
ประมาณ10 โล
10 โลเยอะเหมือนกันนะ10 โลเนี่ยโอ้โหเต็มหม้อเลยน่องเลย
โล5 โล
อ๋อโอ้โหพี่เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยใช้น่อง10 โลขาเนี่ย5 โลแล้วเนื้อไก่ใช้กิโลพี่วันหนึ่งโอ้เนื้อไก่4 โลนะเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันดีกว่าครับผมว่าเป็นแห้งนะชามนี้อันนี้ขายตรงนี้มานานหรือยังครับพี่
3-4 เดือนเลยครับผม
อ๋อ
มาต่อจากเจ้าของเก่าครับ
อ๋อมาต่อจากเจ้าของเดิมเจ๊งมาผมสั่งไป2 ชามนะมีเป็นเส้นเล็กกับเล็กน้ำกับบะหมี่แห้งลองชิมดูหน่อย นี่ได้แล้วบะหมี่แห้ง ใครอยู่ละแวกนี้แวะมาอุดหนุนลองชิมดูได้นะครับ น่ากินน่ากินไหมล่ะ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยกินสักทีร้านนี้นะครับวันนี้ก็เลย ลองแวะมานั่งชิมดูหน่อย ผ่านหลายทีแล้วล่ะ ไม่รู้กินหมดหรือเปล่าสั่งมา2 ชาม หาที่นั่งชิมกันดีกว่าครับ ปรุงกันตามชอบเลยนะครับนี่เครื่องปรุงเขาวางไว้ให้ตรงนี้ ช้อนตะเกียบมีครบ ดูซิเขามีผักอะไรกินบ้าง แน่นอนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ต้องมีมะระ ดูไก่มะระก็ต้องใส่มะระ ใครชอบกินมะระนะจัดไป ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทุ่งนานะครับอยู่ถนนไทยรามัญนะเลี้ยวเข้าปากทางมานิดเดียว เข้ามาปั๊บอยู่ซ้ายมือสังเกตง่าย ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวไปชิมกันครับผมก็สั่งมาชิม2 อย่าง เป็นแห้งกับน้ำนะครับ วันนี้มาชิมร้านนี้เนี่ยบอกก่อนเลยไม่ใช่ว่าร้านหรูหราไฮโซหรูหราหมาเห่าอะไรนะร้านริมถนนริมทางธรรมดาเนี่ยนั่งกันริมทางเลย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ร้านนี้เขามีที่นั่งเข้าไปข้างในนี้ด้วยนะเป็นสวน ครับ ดูน่อง เขาให้ปริมาณก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ขออนุญาตคลุกก่อน ถ้าแบบแห้งเนี่ยเขาจะใส่ซีอิ๊วด้วยนะ เดี๋ยวชิมเส้นก่อนเลย ดูดิลวกเละหรือเปล่า บางร้านไปกินนี่ลวกเละเจอนิ่ม เส้นอันนี้เป็นบะหมี่แห้งนะ ใช้ได้ เอาจริงรสชาติใช้ได้ กินได้กินได้ เดี๋ยวไปดูไก่กันเปื่อยป่ะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกปีกกลางใช่ไหมแบบนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ย เวลากินคู่กับมะระนะ เขาเข้านะผมว่า อร่อยครับ ดูน้ำซุป น้ำซุปก็จะเป็นน้ำแบบสีดำๆนะ โอเคอ่ะ จะได้เหรอ แล้วไงขอตัวกินแป๊บนึง หิวข้าวแล้วข้าวเช้าแต่ว่าตื่นเที่ยง ก็ไม่ได้ตื่นเที่ยงกินเที่ยง แต่เป็นข้าวเช้ามื้อเช้า อันนี้เลือด เขาก็มีขามี ปีกกลางมีเลือดมีเนื้อ เดี๋ยวขอตัวกินแป๊บนึงครับ ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวกินเสร็จก็ถามราคา อิ่มแล้วครับหมดเรียบร้อย เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันไม่รู้กี่บาทเหมือนกัน ไปครับจ่ายตังค์ นั่งดูร้านนี้เขาก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ไปอิ่มแล้วจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์กัน กี่บาทครับ
สองชาม100 บาท
โอเคชามละ50 บาท ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไนท์ครับผม
แล้วร้านชื่ออะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทุ่งนาครับ
เปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด8 โมงครับผม8 โมงถึง4 โมงเย็น
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีครับ
ขายทุกวันนะ
ใช่ครับ
ชามละ50 บาท ปกติราคาไม่แพงอันนี้คือพิเศษ50ใช่ไหมแล้วธรรมดาล่ะครับ ธรรมดา45พิเศษ50 บาทถูก ราคาปกติแหละครับรสชาติจะได้ร้านริมทางริมข้างทางบ้านๆเราเนี่ยที่เรากินกันประจำ ใครอยู่ละแวกนี้ไทยรามัญอย่าลืมแวะมานะหทัยลงหทัยราษฎร์เนี่ยไม่ไกลขับรถมาชิมแถวนี้ได้ ร้านนั่งได้มีร่มไม้ไม่ร้อน นี่สั่งกลับบ้านอีกหนึ่งชาม เขามีชามโฟมใส่ให้ด้วยนะ อ้อก่อนกลับฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าพาไปทำอะไรชิมอะไรไปไหนยังไง ติดตามเลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้สวัสดีครับ อยากไปที่ไหนก็บอกมาเดี๋ยวป๋าพาไป
ไปด้วยคนดิ
จริงๆก็ป๋า